1 2 3 4 5 กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ จัดแบ่งนะครับ ผักผลไม้นะครับ ส่วนมากก็เป็นผลไม้นะครับ ที่นำมาแต่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เพื่อแบ่งไปให้ญาติโยมและคณะสงฆ์นะครับ ในวัดต่างๆ นะครับ ใกล้เคียงนี้นะครับ จัดเป็น 300 ห่อนะครับนี่นะครับ มะละกอก็ 300 ลูกนะครับ พริกก็ 300 พริกนี่คงจะเยอะกว่านั้นอยู่นะครับ มันแก้ว เผือกนะครับ ฟักทองนี่คงต้องแบ่งอีกหลายรอบนะครับนี่ ไม่รู้แบ่งเมล็ดด้วยหรือเปล่านะครับ ฟักทองนะครับ <laughs> ได้พอหัวปลานะครับนี่ มาชำแหละฟักทองนะครับ เด้อ เพื่อให้แบ่งไปให้แก่ญาติโยมนะครับ ได้ไปทำห่อข้าวน้อยนะครับ มานะครับ ทำบุญที่วัดนะครับ ในวันบุญข้าวสากนะครับ บุญข้าวประดับดิน สงสัยจะเป็นบุญข้าวสากนี้นะครับนี่ เด้อ นะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ ญาติโยมก็ถวายมานะครับ และก็มาทำบุญ มันมีหลายอย่างนะครับ นี่แบบนี้เป็นพริกนะครับ อันนี้เป็นกอยนะครับ กอยแช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระเทียม มะเขือเทศนะครับ มันแก้ว ที่จริงก็จัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าฝนฟ้าชลทานมันตกนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยให้พักนะครับ ด้านนี้เป็นกล้วยนะครับ กล้วยที่คุณโยมวนิดา บุญวงศ์นะ คุณโยมมานัทนะครับ เด้อนะครับ จากโป่งน้ำร้อนนู่นนะครับ ถวายมา 1 ตันกับอีก 3 กิโลนะครับ เด้อ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยนำมาที่นี่นะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ตอนมามันยังไม่สุกขนาดนี้นะครับนี่ พอมาผ่านมือพระอาจารย์สายฝนแล้วสุกทันทีเลยนะครับ เด้อ นะครับ กำลังจะแบ่งไปให้ได้ 300 ถุงนะครับ จัดเป็นถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อจะได้จัดแบ่งไปที่ต่างๆ นะครับ
ไม่ใช่ไรวัดไอ้ก็ให้ญาติโยม
พระอาจารย์ชวกรนะครับนี่ กำลังจะแบ่งนะครับนี่ แบ่งให้ ไม่รู้มะละกอนี่จะเท่าเทียมกันหรือเปล่านะ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ <laughs> บางลูกก็ใหญ่ บางลูกก็น้อยนะครับ นี่นะครับ แผนกบัญชีนะครับนี่
204 เขาเจ้าจะให้ 300
หน่วยใหญ่สับครึ่งก็ได้
สับครึ่งนะครับ
หน่วยใหญ่ๆ สับครึ่งก็ได้ เพราะว่ามันลูกไม่เท่ากันนะครับ มะละกอ มะละกา มะละเกนี่นะครับ เด้อนะครับ เวลาโยมมาที่วัดตอนเช้านี่นะครับ ก็จะนำกลับไปบ้านนะครับ แล้วก็ไปทำเป็นกับข้าวห่อข้าวน้อยนะครับ มาทำบุญให้แก่ญาติพี่น้อง บุรพาชน บุรพาจารย์ผู้วายชนม์ไปแล้วนะครับ เด้อ บุญข้าวสาก บุญข้าวประดับดิน ถือว่าเป็นวันระลึกนึกถึงญาติพี่น้องผู้วายชนม์ไปแล้วนะครับ ผู้เคยมีอุปการะคุณนะครับ ผู้มีพระคุณต่อเรานะครับ จะเป็นปู่เป็นย่าเป็นญาติพี่น้องในอดีตชาติภพชาติก็ดี ชาติปัจจุบันก็ดีนะครับ ให้ระลึกนึกถึงนะครับ วันทำบุญก็จะนำโต๊ะมาตั้งตรงนี้นะครับ และก็นำพาโต๊ะนะครับ มาวางให้ญาติโยมได้วางห่อข้าวนะครับ ทำห่อข้าวน้อย ห่อด้วยใบตองนะครับ วางสวยๆ นะครับ บางที่นี่ไปวาง <laughs> ในที่มืดๆ มิดๆ นะครับ ไกลๆ นะครับ ญาติเรามาแต่ไกลก็ลำบากนะครับ ที่นี่ก็เลยจัดให้พิเศษหน่อยนะครับ เพื่อให้สะดวกแก่ญาติพี่น้องนะ สมเกียรตินะครับ เด้อ ได้พละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์ญาติโยมนะครับ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์มาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> มีเสียงแหล่ด้วยนะครับนี่ 300 ห่อนะครับ แต่คงบางอย่างอาจจะไม่ถึงนะครับ ที่จะถึงก็คงจะเป็นกล้วยนะครับ มะละกอ กล้วย พริกนะครับ มันแก้ว และก็ถั่วลิสงนะครับ โอ้ ไม่เสร็จง่ายเด้อนะครับนี่ กะว่าโยมมาถึงวัดนะครับ มาทำบุญตอนเช้าก็จะได้นำกลับไปด้วยนะครับ มีฟักทองนะครับ ซึ่งกำลังแบ่งนู่นนะครับนี่
เอาเก็บเลย เก็บเลย
เป็นบุญประจำปีของวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ กราบอาราธนาคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ มาฉลองศรัทธาที่นี่นะครับ เป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเรียกว่าบุญวันกตัญญูนะครับ เป็นวันระลึกนึกถึงบุรพาชน บุรพาจารย์ญาติพี่น้องผู้วายชนม์ไปแล้วนะครับ ได้ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนี่ครับมาช่วยนะครับ จัดเตรียมความพร้อมต่างๆ นะครับ หลังจากทำวัตรสวดมนต์เช้าเสร็จนะครับนี่ ห่วย อาชีพขายบักอึเก่าบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> นะครับ ชำนาญเลยนะครับนี่ ชำแหละนะครับ ฟักทอง ชำแหละออกทั้งเนื้อทั้งเม็ดนะครับนี่ บางอย่างมันใหญ่นะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ เพื่อจะจัดให้ครบ 300 ชิ้นนะครับ 300 ถุงนะครับนี่ สงสัยจะได้ชำแหละมะละกอด้วยนะครับนี่ เด้อ เป็นช่วงเช้าๆ นะครับ ใกล้จะสว่างนะครับ รอสว่างนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเช้านี้จะได้ออกรับบิณฑบาตหรือเปล่า หรือว่าญาติโยมจะมาถวายภัตตาหารเช้าที่วัดเลยนะครับ เมื่อวานนี้ออกไปบิณฑบาตนะครับ แต่ว่าด้วยสายบิณฑบาตมันมีหลายสายนะครับ ออกไปครั้งแรกก็ไปสองสายนะครับ พอเดินไปหน่อยก็แยกออกอีกนะครับ จากสองสายก็เป็นสี่สายห้าสายนะครับ บางซอยญาติโยมนะครับ อยู่ไกลๆ นะครับ พระก็แยกไปไม่ถึงนะครับ โยมเขาก็มาใส่บาตรที่วัดนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ตั้งบาตรไว้ให้โยมมาใส่บาตรที่วัดนะครับ เด้อ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ บ้านหาดแพงนะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เป็นบุญพิเศษนะครับ ในช่วงนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะมีงานปฏิบัติธรรมทุกปีทุกปีนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ